สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้แอดก็นำแนวทางลาวพัฒนาเนาะจ้ะโค้งสุดท้ายของวันที่ สิบสาม เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้ะส่วนโค้งสุดท้ายจะเป็นโค้งชุดจับวินเนาะจับวินแอดก็คัดตัวเลขมาจากเลขกำลังวันเนาะจ้ะก็เป็น สอง ตัวบนล่างเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางเขาก็มาเบิ่งผลของวันที่เก้ากันก่อนเนาะจ้ะผลของวันที่เก้าแอดก็ได้สรุปไปรอบนึงแล้วนะจ๊ะแต่เราก็มาสรุปอีกคร่าวๆเนาะ สองหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเก้าเนาะจ๊ะผลที่ออกเนาะผลที่ออกในชุดจับวินเนาะจ๊ะรอบนี้บ่เข้าเลยเนาะจ๊ะเนาะส่วนสามตัวสี่ตัวตัวเจาะกับบ่เข้าเนาะจ๊ะเข้าแต่ในเลขเอ่อชุดจับวินเนาะมีหนึ่งมีเก้ามีสามเนาะจ๊ะ นอกนั้นก็บ่มาเนาะจ๊ะเนาะก็หลุดไปเนาะจ๊ะในรอบนี้ก็ ขอโทษขออภัยเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่นำแนวทางโค้งสุดท้ายไปเป็นแนวทางบ่ทันมีโชคมีลาภกะแอดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้าแนวทางมีเขามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้าเดี๋ยวเราไปตามต่อของวันที่ สิบสาม เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะจ้าเนาะ แอดก็เป็นกำลังใจให้เนาะจ้า ก่อนที่จะรับชมแนวทางกับคำเตือนเนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด รับชมเพื่อความบันเทิงผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้า สำหรับเอ่อ เอฟ ซี ท่านใหม่ที่เขามาเป็นกำลังใจกะกำลังใจให้แอดนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะจ้า ลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายเนาะจ้าโค้งสุดท้ายชุดจับวิน ชุดจับวินกะจับวินในตารางวันที่แอดคัดมาให้ได้เลยเนาะจ้ะเนาะ สองแปด ห้าสี่ เก้าศูนย์หนึ่ง จับสามตัวสี่ตัวจับสองตัวจับในนี้ได้เลยเนาะจ้ะก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งว่าตัวเลข มันถูกใจบ่เนาะจ้ะเนาะใจตรงกันบ่กับแอดมินเนาะจ้ะเนาะก็ลองจับได้เนาะจ้า ส่วนตัว ที่แอดจะจับให้เนาะจ้ะจับวินออกมาให้ก็จะมี ห้าหนึ่ง เก้าห้า หกห้า ศูนย์เก้า ศูนย์แปด สองเก้า เก้าแปด แปดสอง เก้าเก้าเนาะจ้ะ ส่วนสามตัวเนาะ สามตัวสี่ตัว สามตัวก็จะมีหนึ่งสี่เก้า สองห้าหนึ่ง สี่ตัวศูนย์หนึ่งสี่เก้า สี่สองห้าหนึ่ง ส่วนตัวสองตัวอย่าลืมไปกลับเนาะจ้า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะ ส่วนตัวเน้น ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง แอดลืม แอดลืมอีกตัวหนึ่งเนาะ สองสี่หกแปดสิบแอดให้ไปสิบคู่ลืมสี่เก้าจ้ะพี่น้องจ๋า สี่เก้า เก้าเก้า ศูนย์เก้าเนาะ ตัวเน้นก็จะมีหาหนึ่งศูนย์เก้าสองเก้าสี่เก้าเก้าเก้าเนาะ ถ้ามักถ้าชอบคือแอดก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้า ถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะ ส่วนสามตัวสามตัวมีหนึ่งสี่เก้ากับสองห้าหนึ่ง สี่ตัวศูนย์หนึ่งสี่เก้ากับสี่สองห้าหนึ่งเนาะจ้ะ ส่วนในตารางวันมีสองมีแปดมีห้ามีสี่มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งเนาะ ถ้าบ่มักที่แอดจับออกมาให้ก็ลองเบิ่งในนี้ได้เนาะจ้ะ ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนำไปเป็นสามตัวสี่ตัวก็ลองจับได้เนาะจ้ะ สุดท้ายก่อนที่จะออกไปก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางต่อไป มีแนวทางแอดก็จะนำมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมอาจจะเข้าบ้างหลุดบ้าง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้าขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภเนาะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้ารวยๆปังๆพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ